มุมเก่าอีกแล้วพี่น้อง ลูกหากะตื่น สิตกเด้อ ขึ้นมา ขึ้นมา สบายดีเด้อ สบายดีคือเก่าพี่น้อง ทักทายสบายดีกันคือเก่าคือเดิม สิตกหั้นนะลูก ลมมื้อนี้ลม เกือบตายพี่น้องเอ้ย อยู่กับมะเดี่ยวกับอันมุทิตา ไปคิดจั่งใดจั่งว่าไปจูดขี้เหงื่อ ไปจูดขี้เหงื่อพี่น้อง จูดขี้เหงื่อตอนมื้ออันกี้นี่มันลมกว่านี้พี่น้องเอ้ย ลมกว่านี้จูดขี้เหงื่อมอดไฟจูนอยากตายมันผัดอัน โอ้ ลูกเบิ่ง เบิ่ง มันหญ้าหลายหั้นนี่พี่น้อง มันหญ้าหลายมันหกหั้นนี่ ป่าหญ้าคาหั้นนี่ แถมไฮ่นาเฟืองอีก ไฟไหม้ขึ้น ปู๊ จนอยากตาย จูดขี้เหงื่อแล้วมันลามพี่น้อง มันลม มันลม มันลมเลย ไฟขึ้นหนึ่งมันปลิวไปหั้นนี่ ลมอู้อู้ไปมันติดต่อไปเรื่อยๆ จนอยากตายพี่น้อง มอด จูดขี้เหงื่อมันขาวโพกอยู่ มาเก็บยังบ่เบิดซ้ำขี้เหงื่อกะ ลูกนอนละเบิ่งว่ากูสิพาเฮ็ดว่ะ พัดลม บ่เป็นท่าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่มันลามมัน ตอนนั้นไปมอดน่ะนั่นเด้ มอดก็มะเดี่ยวจนอยากตายพี่น้องเอ้ย มะเดี่ยว ใครจะได้มะเดี่ยวซอยทั้งน้ำทั้งผดไม้ ปุ้ย จนสิเป็นอันอื่น เห็นว่าเอาเนาะส่ำนี้กับบัดตอนมอดนะ จนอยากตายได้พี่น้อง หลาบจื้อบัดนี้ มันผัดหกกะเด้ ลองหามันหกพี่น้อง ไปย้อนคลิปคืนเบิ่งก็ได้ มันหก มันมีหญ้าตายหั้นเด้ แบบไฮ่นาน่ะเด้ แบบแถวคันนาน่ะ ห้วย มันติด ไฟถืกลม พัดยามลมแล้วมันติดต่อกันเนืองๆ ไปเรื่อยๆ ตี้เจ้า เกือบตายพี่น้อง หันมาทางเฮือนครัวพี่น้อง เฮาสิเตรียมน้ำลวกผักลวกมาม่า เดี๋ยวจัดแจงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ด
ตาตาดีตาลุง
มุมเดียว พี่น้อง ผักกับมาม่าลงพร้อมกันเลยนะจ๊ะ เสียดายแต่บ่มีส้อมพี่น้องเอ้ย สิหาซื้อส้อมมาไว้อีกอยู่ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาไว้ให้หว่างหั้นน่ะเบิดพี่น้องเอ้ย เสียเบิด เด็กน้อยเอาไป อันนั้นน่ะ โอ้ย เครื่องเฮือนกะ เขากินแล้วเขาอัน มันตกมันเหี่ยแล้วก็เสียหายไปเบิด สิว่าจั่งใดซะ เอาเสียงลงหน่อยเด้อ เอาเสียงลงหน่อยเด้อ โทรศัพท์หั้นเด้อ ก็สิตำกินแต่วานนี้ แต่ว่าบ่มีผักพี่น้อง มีแต่มาม่า ก็เลยว่าบ่ตำซะ เสียงเด้อจ้า เสียงเด้อ ก็หาแนวมาเฮ็ดกินนี่แหละพี่น้อง คันบ่มีแนวเฮ็ดกินก็คือสิบ่ได้อันถ่ายคลิปดอก ขึ้นมาอยู่เฮือนครัวใหม่ก็อาศัยเฮ็ดนั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ได้ถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้อง อยู่ลุ่มมันบ่สะดวกปานใด ขังลูกไว้อยู่เทิงพี้แหละ ก็ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดได้นี่พี่น้อง เพื่อเด็กน้อยสองโตนะ อุ้ย ตายกู เค็มแท้ๆ ตำมาม่านี่มันแฮงมักเค็มอยู่ โอ้ย ใครแต่ว่ามีน้ำตาลหลาย แป้งนัวกะเบิดพี่น้องเอ้ย แป้งนัวกะสิเบิดแล้ว เฮามีหมากเล่นพี่น้อง แต่เป็นหมากเล่นดิบเนาะ หมากเล่นดิบก็ได้ เอาเลย เอาเลย
ดีดพุ่น
น้องอยู่ไส น้องอยู่ไส
อยู่หลังเฮา
ใส่พอแล้วแหละ แน่มึงดูพอ เออ พอยังเอานมให้งัวพอแล้ว เอาลงเด้อ เสียงโทรศัพท์เด้อ อย่ามาวนอยู่นี่เด้อ ไปลินถ่า ไปไปไปแล้ว สิเอิ้นดอก ยังบ่ได้ตำง่ายดอก คันบ่ลุงขึ้นมาพู้น สิปรุงเครื่องถ่านี่ น้องเด้ซะ
ลงใช่ปะ ลงเลย ไอ้นั่นนั่นนั่น
อยู่กับเด็กน้อยหัวปวดพี่น้องเอ้ย หัวจะปวดอยู่กับเด็กน้อย ตื่มอันมะนาวก่อนพี่น้อง เฮาน่ะมักส้มๆ เสียดายแต่หมากเล่นดิบ ดิบกับส้มคือกัน ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเสียงโทรศัพท์นะอ้ายมันสิเข้าคลิปป้านี่ เข้าแล้วก็มันติดลิขสิทธิ์ได้นี่ได้มันสิบ่เข้าได้ เพลงอันลาวก็ถูกเขาเจ้าซื้อลิขสิทธิ์แล้วมันก็ ติดคือกันได้เพลงลาวก็ โอ้จูงงัวมากินอันนั้นพี่น้อง มันอึดหญ้าแล้วก็เอาเฟืองลงไปให้มันแล้วก็จูงมันมากินเฟือง กินฟางหั่นแหละ เอิ้นเฟืองเฟือง โอ้ย เออนี่กำลังตามนี่เอิ้นพ่อขึ้นมาไว้คันอยากอะ
ได้ จะน่าไว้ไว้เด้อ ตั้งแต่นะเด้อ
คันเจ้าน่ะอยากคันพ่อเจ้าบ่ขึ้นมาแม่ก็บ่ตาม จ้อยเพิ่นก็โอ้ย
ได้จะน่า
อย่าพาน้องเอิ้นจ้อยก็ลอย
ได้จะน่าเนาะ
อีป้าป้าล่ะว่ะ เออป้าป้า บ่อยากให้เอิ้นชื่อปานใดลูกเอ้ย พ่อก็ลาวแม่ก็ลาวให้เอิ้นแบบป้าป้าบ่พี่น้องบ่อึดพี่น้องเอ้ยเมืองลาวนี่อย่าว่า คู่มื้อนี้นะ เขามีแต่ให้เอิ้นอีป้าป้า คนลุกบ่ คนลุกก็ไม่เป็นไรพี่น้อง เดี๋ยวก็ชิน
มามี่
โอ้ย
มามี่ ตั้งแม่แล้ว
เอาขึ้นไว้เดี๋ยวเสียบกันสอดเลยฮะป้าป้ารถเขานะ เอาขึ้นมาเดี๋ยวไปเสียบกันสอดได้เด้อจะมากินเด้อแล้วเด้อนี่เด้อไว้ๆเด้อ บอกระบบพังมึงนะเดี๋ยวเอ้ย
ไปแม่
อย่าเอาลงมาของเขานะ
ได้ แล้ว มานี่
ไว้ๆเด้อมาแล้วเดี๋ยวเด้อนี่เด้อ
เอาขึ้นไหว้ก่อนบอกแต่เหิงไป
ลุงกะ ลุงบ่เต็มพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ไปแม่เรียวตาไหว้แล้ว
เอาเดี๋ยวแล้วแม่มาตำมาเผ็ด
หนูจะใจหอกีตาร์นั่นโน่
ไม่ลืมลูก
น้ำเต้จะหอกีตาร์
ซีมึงดูลูกซีมึงดูอีกแล้วซีมึงดู ขึ้นมาซีมเลยเอาลูกขึ้นมา
ดอกมึง
ขึ้นไหว้บนเต้าของเขานะ
ซีมอีกก่อนพี่น้อง
อย่าเด้อ
ได้ดูได้
สิหอดยามกินอะไรมันไปเลย ถ้าในตักต่างๆมันมาก็มาซีมมาซีมมาซีม บอกก็ได้เอ้ยเดี๋ยวมันดื้อมันบ่พังมันลิ้นกับยามัน ไปก็สิค่ำ
โอ้คือตัดสูงแค่ว่าประบุญ
เบิดโคกหนึ่งพี่น้องเอ้ยผัวมาซีม
ย้ำมาพี่เดียวย้ำมาพี่
พี่แล้วของเจ้าพี่ลูกนะแม่พี่
แล้วจุ
พี่นะแม่พี่
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปเบิ่งฟองไปนะ
กินตำนี่ตอนเที่ยงพี่น้อง
ข้างหลังจ้ะ เอาแม่ข่าวนะเดียว บ่อยากบ่
มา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  แซ่บแซ่บ
แซ่บดีเลยพี่น้องอีน้อยน่ะให้มันแล้ว อย่าสอนน้องเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
อ้าว ไปเบิ่งต้มทางหมูต้มไข่ไว้ให้ลูกก่อน
อึ๊บ
อร่อย
อืม
พอดีแซ่บบ่เฮ้ย
อืม
บ่ได้กินแต่เฮิงน่ะได้ตำมา
ยุ่มยำยุ่มยำพี่น้องเอ้ย
ป้าตัวทั้งกินทั้งเหี่ยวอันนี้นะ
มันแห้งเตะ
ทั้งเทิงกินทั้งลุมเพิ่นออก ตัว คอยคอยลูกคอยคอยได้กินได้กินบ่เบิดเห็นอยู่ว่าผักเทียมนะ
แต่ฮะ
นั่นกิน
ตัวน้ำตัวน้ำผม
โอ้ตรงน้ำผมข้างล่างแม่ อะไรทั่วบริษัทเพชรปานใดวะ
ซื่อๆหรือว่าเพชร
อืม
เออ สาวยังบ่ได้ยิน
มันซาอยู่หลุมผม แล้วอาจารย์มาแม่ฉลางน้ำให้
น่าจะนั่นได้ดูเดินเหนียวนะ
อืม ใกล้ก็บ่ได้ป่ะ อ่อนเดี๋ยว
กินเบิดบ่อยน้ำเขา
อืม
กินเบิดบ่
อืม
น้ำเขาอยากตุงๆนิดนึง มันบ่แห้งบ่
มันบ่ได้พักผ่อนมันบ่มีแม่มันแหละ ก็แน่มีแม่ก็แน่มันนอนแล้วแม่มันเผานี้บัด
มีแต่ข้าวเปล่าแล้วไปน้ำเขา
เออ เขาป่าป่าเรือ
มันแม่มันบริพาไปแล้ว
แล้วมันนอนแม่มันก็เผา
แม่มันนั่น พาไปซะ แต่ช่วงไปตัดอันเอาหน่อยโพดบนหลายโพด
ตัดสูงโพด
นะ
อันนี้ขอลอย
ตอนนี้
ตีนน่ะไปซื้อมันยังไง คือยืนรถนะเขาเดียว
อืม เดี๋ยวไปกันสัตว์
เที่ยงยังไม่ได้ไป
หืม
เดียวไป
ถ้าบ่เสียบเตรียมไหลลงรถมันขึ้นมาเอง บ่เผ็ดบ่ได้แซ่บเนาะ
อืม นั่งก่อนนะ ฮัลโหล ยังอยู่พี่ได้ยังอยู่อัน บ้านดุมพี่ ไปไหน เอออัน2 โมงจึงได้กลับไป2 โมง2 โมงครึ่ง โอ้ อันห้านอัน
เอาออก
ห้านต่ำนะเนาะ โอ้เราที่จ่ายเป็นปีเลยเนาะ อันผู้ซื้ออันผู้ว่านั่นน่ะว่ะ จ่ายเป็นปีแล้วเจ้า โอ้อันเจ้าอันให้หัวหน้าอัพแล้วบอก บ่ ความหมายว่าอันค่อยส่งลงในอันนั้นนะ ค่อยส่งให้หัวหน้านะแล้วว่า3 เดือน วันนี้เราสิเปลี่ยนเป็นปีนึงเนาะ เออเราเจ้าบ่ทันแจ้งอันนั้นเนาะบ่ทันแจ้งหัวหน้าเราค่อยสิแจ้งเลยให้เราอัพ อัน อัพเป็นปีแล้วเนาะซื้อผู้ว่านะเนาะ โดยตอนนั้นนะว่ากับร้านได้อายหน่อยหนึ่ง ฮัลโหล
ลูกค้าจะบ่อย
เดี๋ยวพากินมื้อได้จ้วงให้กินนะ
อะไรหมดนะ
กำลังทำได้มากิน
ยังถูกกลับหาเขาอยู่แสดงว่าบ่ยังแล้วจ้ะ มีรอยบ่เผ็ดได้ลูกกินหัวนี่ใส่บ่เผ็ด เอาว่าบ่เผ็ดเดียว
โอ้ยได้กี่ตัวบ่หลายตัว
แต่ว่าลูกสิสอนเนี่ยบ่จ๊ะ
ได้
บ่มาจะเชื่อ
ได้แนวไผ่หนวดด้วยนะ
ป้าพี่น้อง แซ่บไปเลย ไปมาถือนะแม่กินให้เปีย เป็นได้เดียว
ลูกรัก ลูกหมา
บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง ไปก็เด้อพี่น้องไปเด้อ
เดี๋ยวจะตาย